ค่ะตอนนี้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยนี่ก็ดังไกลเลยนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยดิฉันก็เพิ่งรายงานข่าวว่าภาพยนตร์ไทยผีใช้ได้ค่ะ A Useful Ghost นะคะก็คว้ารางวัลใหญ่ Grand Prize เอ เอ็ม ไอ Paris นะคะที่เทศกาลหนังเมืองคานส์รางวัลนี้เนี่ยถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดของสายประกวดนะคะจากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์แล้วก็จะมอบให้กับภาพยนตร์ขนาดยาวยอดเยี่ยมประจำปีนะคะโดยได้รับการตัดสินจากคณะกรรมการนานาชาติเอ่อเราไปติดตามนิดหนึ่งนะคะเสียงของผู้กำกับที่เขาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้คุณอุ๋ยรัชภูมิคุณอุ้ยรัชภูมิบุญปัญญาโชคนะคะที่เคยให้สัมภาษณ์กับนายเอนเตอร์เทนเอาไว้ค่ะ
นะมันเป็นช่วงที่แบบ เราว่า issue เรื่องเกี่ยวกับแบบประเด็นเกี่ยวกับ มลพิษฝุ่นนะมันเยอะมันมันกลายเป็นแบบ ประเด็นหนึ่งที่พูดกันเยอะฮะเวลาหน้าหนาวเนาะอย่างน้อยกรุงเทพหรือว่าเชียงใหม่เงี้ยฝุ่นมันก็จะเยอะแล้วมันก็เป็น topic หนึ่งที่แบบคนพูดถึงกันเยอะมากแล้วตอนแรกๆเราไม่ได้คิดว่าจะเอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยแหละฮะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะก็เลย ผนวกเข้ามาในเรื่องพูดเรื่องแบบ สภาวะแวดล้อมคือฝุ่นหลายทีมันก็สาเหตุมันก็มาจากแบบว่า ความไม่ความไม่สมดุลกันของการพัฒนาหรือการจัดการเรื่องอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจดีที่จะที่จะใช้สภาวะฝุ่นเนี่ยฝุ่นมลพิษฝุ่นเยอะๆเนี่ยมันเป็นแบบ มาเป็นตัวเปิดหัวข้อแล้วกันให้คนคุยกันต่อว่าเราจะจัดการกับมันยังไงครับเท่าที่อ่านถ้าเป็นช่วง
ค่ะ ค่ะซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะคุณมาร์ชเนี่ยที่คนที่เล่นบทนี้ก็คือไอ้จ้อยจากบุพเพนั่นเองนะคะก็เศร้าเพราะว่าภรรยาเนี่ยก็คือแนทซึ่งก็คือคุณใหม่ดาวิกาเนี่ยเสียชีวิตจากมลพิษฝุ่นแล้วเขาก็พบว่าวิญญาณของเธอเนี่ยกลับคืนมาสิงสู่ในเครื่องดูดฝุ่นนะคะแล้วมันก็มีปัญหาต่างๆมากมายเลยเธอต้องพิสูจน์ว่าเธอเนี่ยมีประโยชน์นะโดยการกำจัดผีที่ไร้ประโยชน์จากโรงงานออกไปนะคะซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะจากคำที่เป็นคำประกาศรางวัลนะคะโอ้เขาชื่นชมมากบอกว่าภาพยนตร์ที่เราขอมอบรางวัลให้เป็นถือว่าเป็นผลงานที่กล้าหาญไร้พันธนาการทางรูปแบบยากที่จะนิยามเป็นภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องแรกของคนที่กล้าหลอกยอหยอกล้อกับแนวทางบิดเบือนกฎเกณฑ์และนำเสนอวิสัยทัศน์ที่ลึกซึ้งและเป็นสากลในโลกของภาพยนตร์นั้นกรอบขึ้นจากภูตผีความเงียบงันแต่เสียงหนึ่งเปล่งออกมาอย่างชัดเจนเสียงที่เปลี่ยนด้วยอารมณ์ขันสะท้อนการเมืองแล้วก็เข้าถึงความเป็นมนุษย์ในเวลาเดียวกันเป็นผลเป็นผลงานที่อาจหาญท้าทายต่อการถูกปิดปากทั้งจากมือที่มองเห็นและมองไม่เห็นโดยไม่ลดละจินตนาการอารมณ์ขันและความปราณีตในการสร้างสรรค์ทุกองค์ประกอบนั้นผ่านการคิดมาอย่างถี่ถ้วนละเอียดละเมียดละไมและหาญกล้า ทุกเฟรมล้วนคือการเลือกสรรทุกการเคลื่อนไหวแม้เพียงเล็กน้อยล้วนมีความหมายนี่คือภาพยนตร์ที่ทำให้เราประหลาดใจซาบซึ้งกระทั่งตื่นตระหนกโดยไม่ทันตั้งตัวนี่เป็นผลงานผสานความขบขันรันทดและชั้นเชิงในทางภาพยนตร์ที่หาตัวจับได้ยากเราอยากร่วมเฉลิมฉลองให้แก่ผู้กำกับแม้เขาจะเคยแค่ชอบลองหนังทดลองเราก็ตามนะคะนี่คือถ้อยแถลงจากคณะกรรมการที่มอบรางวัลสูงสุดในครั้งนี้ให้คุณอุ้ยรัชภูมิแล้วก็ภาพยนตร์ผีใช้ได้ค่ะคุณธนัทคะน่าสนใจนะเรามีคนไทยสองคนที่เคยได้รับรางวัลแล้วก็ได้รับรางวัลจากภาพยนตร์เมืองคานส์เนี่ยคุณอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลเนาะ
อืม อืม
ก็ได้รับรางวัลเมื่อปี สองพันสิบ นะคะตอนนั้นเนี่ยคุณอภิชาติพงศ์บอกว่าผมขอขอบคุณทุกผีและดวงวิญญาณในประเทศไทยที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้ส่วนคุณอุ้ยรัชภูมิเนี่ยบุญปัญญาโชคเนี่ยได้รับรางวัลเมื่อวันซืนเนี่ยนะคะก็บอกว่าผมขออุทิศหนังและรางวัลนี้ให้แด่ผีทุกตนในประเทศไทยทั้งผีที่ใช้ได้และผีที่ใช้ไม่ได้ มีคนบอกว่าเป็นเพราะว่าผีเนี่ยมันสามารถเปรียบเทียบกับสิ่งที่พูดไม่ได้และก็ถูกปิดปากในประเทศไทยนะคะซึ่งก็มันก็ถูกสื่อสารออกมาในภาพยนตร์ด้วยนะคะก็รอชมเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดิฉันคิดว่ามันเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้คนเนาะในแวดวงศิลปะว่าเรายังมีวัตถุดิบอีกเยอะเลยคุณนาเชื่อไหมตอนที่ดิฉันดู
ครับ
คดีที่ทางผู้พิพากษากตเนี่ยได้พึ่งให้ออกจากราชการไปสองรายนะคะผู้พิพากษาเนี่ยแล้วก็เรื่องของตำรวจต่างๆเนี่ยนะคะโดยเฉพาะคดีเรื่องของทุนมินรัฐกับสวทรงเอเนี่ยฉันว่าโอ้โหในรายงานนี้มันละเอียดมากขนาดเอามาทำบทหนังบทซีรีส์ดีๆได้เลยนะเรายังมีหลายอีกหลายเรื่องนะคะเผื่อเอ่อคนที่อยู่ในแวดวงต่างๆเนี่ยจะสนใจนำไปเพราะเรื่องนี้เนี่ยมันสื่อสารได้กับทั่วโลกจริงๆนะคะ
ครับ